สวัสดีครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่กับผมวุฒิ วงศ์อันเสริญนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักกับคุณตามหาเศรษฐีครับ คุณตาคนหนึ่งก็มีหลานรักเป็นหัวแก้วหัวแหวนเลย คุณตาก็พาคุณหลานเนี่ยไปฝากที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็ต้องบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้มีแต่คนรวยๆ ใครที่ไม่มีเงินก็เข้าไปเรียนโรงเรียนแห่งนี้ยากมากครับ แต่คุณตาก็คิดว่าคุณหลานเนี่ยจะต้องใช้ชีวิต ก็เลยคิดว่าอยากให้หลานเนี่ยมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต คุณตาก็คิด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 เลยเป็นไอเดียว่าน่าจะพาหลานไปพบกับประสบการณ์ความยากจน เพราะว่าคิดว่าหลานเนี่ย ในชีวิตนี้คงไม่เจอประสบการณ์นี้แน่นอน เขาก็เลยคิดว่าจะพาหลานไปในสุดสัปดาห์เนี่ยไปอยู่กับครอบครัวชาวนายากจนครอบครัวหนึ่ง ก็พาไป คุณหลานก็ใช้ชีวิตเล่นอยู่กับชาวนามีความสุขดี จนคุณตาก็ให้รถไปรับกลับมา ในระหว่างทางกลับมา คุณตาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอยู่กับคนยากจนลำบากไหม คุณหลานก็หันไปมองคุณตาแบบงงๆว่า เขายากจนเหรอครับคุณตา เขาดูรวยกว่าเราอีกนะครับ เพราะว่าที่ทำงานเขาเนี่ยมันใหญ่มากเลยเป็นท้องนาสีเขียว มีท้องฟ้าสีฟ้าสวยงามมาก แต่คุณตาคุณพ่อเนี่ยนะ มีห้องทำงานเล็กๆห้องสี่เหลี่ยมเอง และที่สำคัญนะเขาดูรวยกว่าเราจริงๆ เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยนะครับ มีอาหารรอบบ้านเลย อยากจะกินเมื่อไหร่ก็ไปเก็บมา มีผัก มีเป็ด มีไก่ มีทุกอย่างเลย แต่บ้านเรานะ ที่เก็บอาหารของเราเป็นตู้เย็นเล็กๆเองที่อยู่ในครัว
Wow!
เวลาเขาจะไปเที่ยวกันไหนที่ไหนรู้คุณตารู้ไหมครับว่าเขามีแค่จักรยาน แล้วก็ต้องซ้อนกัน แล้วลูกนะกอดพ่อแน่นเลย เพื่อจะไม่ตกจากจักรยาน แต่พวกเรา ผมไม่ได้กอดพ่อเลย ผมนั่งอยู่บนรถคันใหญ่ๆ มีผมกับคนขับรถ คุณตาก็ทำหน้างงแล้วก็มองไปที่หลาน หลานก็ยิ้มแล้วก็เข้าไปกอดคุณตาแล้วบอกคุณตาว่าคุณตาครับ ผมมีความสุขมากจริงๆนะครับ ไม่ต้องกังวล ผมรู้สึกว่าผมได้ใช้ชีวิตอย่างสนุกมากเลยครับ ในสุดสัปดาห์นี้ เรื่องราวของคุณตาและคุณหลานเป็นยังไงบ้างครับ ทำให้เราได้คิดถึงว่าความร่ำรวยเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เรามีทรัพย์สินเงินทองเยอะมากแค่ไหนใช่ไหมครับ มันอยู่ที่หัวใจของเราคิดว่าเรามีอะไรมากกว่ากันเหมือนที่เด็กมองที่ต่างกับคุณตาอย่างสิ้นเชิงเลย ในพระคัมภีร์มัทธิวอ่าโทษทีครับในพระคัมภีร์หนึ่งทิโมธีบทที่หกเนี่ยได้บอกว่า ด้วยว่าการรักเงินทองเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวล เอายาวๆหน่อยนิดนึงแล้วกัน ตั้งแต่ข้อหกบอกว่าจริงอยู่ เราได้รับประโยชน์มากมายจากทางพระเจ้าพร้อมทั้งความสุขใจ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรมาในโลกฉันใด เราก็เอาอะไรออกไปไม่ได้ฉันนั้น ส่วนคนเหล่านั้นที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในข่ายของความเย้ายวน และติดบ่วงแล้วในความปรารถนาที่ไร้คิดและเป็นภัยแก่ตัว ซึ่งจะนำคนเราต้องถึงความพินาศเสื่อมสูญไป เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะคิดถึงเนี่ย คิดว่า บางครั้งเรารักเงินทองมากเกินไปหรือเปล่านะครับ กลับมามาคิดว่าจริงๆชีวิตที่น่าจะร่ำรวยมากกว่าคือชีวิตฝ่ายวิญญาณ เราจะสะสมอะไรครับให้กับตัวเองเพื่อจะเป็นคนที่มั่งคั่งมั่งมีในฝ่ายวิญญาณ ต้องคิดดูแล้วนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ